สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง อยู่กับผมตูนธนกฤษเช่นเคยนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับรายการอัปเดตรายได้หนัง รายการที่จะหยิบยกเอาภาพยนตร์ที่หลายคนให้ความสนใจอยู่ มารายงานรายได้ให้ทุกคนได้ทราบกันครับ ซึ่งในช่วงนี้ก็มีภาพยนตร์ทั้งไทยและต่างประเทศ หลายเรื่องที่น่าสนใจกำลังเข้าฉายอยู่เลยครับ ดังนั้นใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์สไตล์นี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง film20 ของเราเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ซึ่งสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณฉลองครับ โดเนทมาสนับสนุนรายการ 300 บาท คุณธนวัฒน์ 25 บาท คุณตรี 35 บาท คุณธนงศักดิ์ 100 บาท คุณสุกฤต 99 บาท คุณวัชรเดช 100 บาท และคุณอาลีคาน 30 บาท ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยครับ และสำหรับพี่น้องคนไหนที่อยากจะร่วมสนับสนุนรายการอัปเดตรายได้หนังของเราให้มีต่อๆไปทุกๆสัปดาห์แบบนี้ ก็สามารถโดเนทได้ทางเลขบัญชีที่ขึ้นให้หน้าจอตอนนี้ หรือดูได้จากรายละเอียดที่ผมใส่ไว้ให้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้จะเป็นการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ณวันที่ 18 พฤศจิกายน 2024 ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ไปลุ้นพร้อมกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ภาพยนตร์เข้าฉายใหม่ในบ้านเราครับกับภาพยนตร์เรื่อง Blackman ผีกินเด็ก ภาพยนตร์แนวฮอร์เรอร์จากค่ายไลออนเกตกับเรื่องราวของอสุรกายในตำนานที่จ้องจะลักพาตัวเด็กไร้เดียงสา โดย Blackman เพิ่งเข้าฉายในบ้านเราสัปดาห์นี้นะครับแต่ที่อเมริกาฉายมาตั้งแต่วันที่ 27 กันยายนแล้วครับเรื่องนี้ใช้ทุนสร้างไป 14.5 ล้านเหรียญซึ่งปัจจุบันเพิ่งจะทำรายได้ไปเพียงแค่ 1 ล้านเหรียญเท่านั้นเองครับ ไปต่อกันที่ภาพยนตร์จากฝั่งบอลิวูดกันบ้างครับกับแคนกูวาภาพยนตร์ในแอคชั่นผจญภัยแฟนตาซีจากประเทศอินเดียที่เพิ่งเข้าฉายในบ้านเราสัปดาห์นี้นะครับเรื่องราวการต่อสู้ที่มีการเชื่อมโยงกันระหว่างนักรบชนเผ่าโบราณโดยแคนกูวาเข้าฉายในอินเดียไปเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายนใช้ทุนสร้างไป 42 ล้านเหรียญซึ่งก็ทำรายได้เปิดตัวสุดสัปดาห์แรกไปที่ 6 ล้านเหรียญครับก็ถือว่าทำรายได้เปิดตัวค่อนข้างน้อยเลยครับเรื่องนี้ ส่วนเรื่องนี้ก็ยังน่าเป็นห่วงเช่นกันครับกับ Singham Again ภาพยนตร์แนวแอคชั่นดราม่าจากประเทศอินเดียอีกหนึ่งเรื่องครับเรื่องราวการต่อสู้กับกลุ่มค้ายาเสพติดผู้ทรงอิทธิพลเรื่องนี้เข้าฉายในอินเดียไปเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายนใช้ทุนสร้างไป 45 ล้านเหรียญปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 41.6 ล้านเหรียญ เรื่องนี้ต้องทำให้ได้อย่างน้อยสักประมาณ 90 ล้านเหรียญนะครับถึงจะคุ้มทุน ดังนั้นรายได้ตอนนี้ก็ยังถือว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงอยู่ครับ อีกหนึ่งเรื่องจากอินเดียครับกับบูลโบรยาทรีภาพยนตร์แนว comedy horror กับเรื่องราวความสยองขวัญปนฮาที่เกิดขึ้นในรั้วพระราชวัง บูลโบรยาทรีเข้าฉายในอินเดียไปเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน ใช้ทุนสร้างไป 18 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 42 ล้านเหรียญ เรื่องนี้มีฐานแฟนคลับเดิมอยู่แล้วนะครับ หนังสร้างมา 3 ภาคแล้วฮะ ซึ่งในภาคนี้ก็ยังคงได้กำไรเช่นเคยครับ กลับมาดูภาพยนตร์ทางฝั่งฮอลลีวูดกันบ้างครับ เริ่มจากเรื่องนี้ครับกับ Here ภาพยนตร์แนวดราม่าจากค่าย Sony Picture ที่บอกเล่าเรื่องราวชีวิตผ่านกาลเวลา โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน ใช้ทุนสร้างไป 50 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 12.2 ล้านเหรียญ เรื่องนี้ต้องทำให้ได้อย่างน้อยสักประมาณ 100 ล้านเหรียญถึงจะคุ้มทุนครับ ดังนั้นรายได้ตอนนี้ก็ยังถือว่าน่าเป็นห่วงมากๆเลยทีเดียวครับ ขอแนะนำ YouTube Premium ราคาเริ่มต้นที่ 19 บาท จากปกติ 209 บาท แถม YouTube Music มูลค่า 129 บาทตลอดการใช้งาน ยังไม่พอเรายังแถม VIU Premium ให้อีก 1 เดือนไปเลย ล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์แถมยังเปิดใช้งานพร้อมกันได้อีกด้วย ปิดหน้าจอก็ยังฟังได้สำหรับใครที่ใช้ YouTube Premium อยู่แล้วก็สามารถย้ายมาใช้บริการกับเราได้ครับ เรามีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ทีนี้ไม่ว่าจะรีวิวหนังหรือฟังเพลงก็ไม่มีโฆษณามารบกวนอีกต่อไป พี่ๆน้องคนไหนที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้ง ID Line ไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับ หรือจะสแกน QR Code ที่อยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งของพวกเรา @cat4k กันนะครับ เรื่องนี้ก็เช่นกันครับกับ Absolution คนสันดานเดือด ภาพยนตร์แนวแอคชั่น thriller ผลงานการแสดงเรื่องล่าสุดจากนาเรียมนีสัน เรื่องราวของอดีตนักเลงที่ต้องหวนกลับเข้าสู่วงการอาชญากรรมใต้ดินอีกครั้ง โดย Absolution เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน ใช้ทุนสร้างไป 30 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปเพียงแค่ 3.3 ล้านเหรียญเท่านั้นเองครับ เรื่องนี้ปัจจุบันขาดทุนค่อนข้างเยอะฮะ แล้วก็แทบจะไม่มีลุ้นอะไรเลยด้วยครับ เพราะว่าสัปดาห์ล่าสุดเก็บรายได้เพิ่มมาได้แค่เพียง 1 ล้านเหรียญเท่านั้นเองครับ ไปต่อกับเรื่องนี้ครับกับ Anora ภาพยนตร์แนวโรแมนติกดราม่าเรท 20 บวก กับเรื่องราวชีวิตของสาวนักเต้นระบำเปลื้องผ้าที่ได้ไปแต่งงานกับทายาทมหาเศรษฐี โดย Anora เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 18 ตุลาคม ใช้ทุนสร้างไป 6 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 19.6 ล้านเหรียญ Anora นี่ก็ถือว่าได้กำไรไปแล้วนะครับตอนนี้ เรื่องนี้ก็เช่นกันครับกับ Smile 2 ยิ้มสยอง 2 การกลับมาอีกครั้งของภาพยนตร์แนว horror จากค่าย Paramount Picture กับเรื่องราวความสยองขวัญที่เกิดขึ้นกับนักร้องเพลงป๊อประดับโลก โดย Smile 2 เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 18 ตุลาคม ใช้ทุนสร้างไป 28 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 131.8 ล้านเหรียญ เรื่องนี้ก็ถือว่าได้กำไรหลายเท่าแล้วล่ะครับ ดูแล้วมีความเป็นไปได้สูงที่เราจะได้เห็น Smile ภาค 3 ครับ ไปต่อกับเรื่องนี้ครับกับ We Live in Time เวลานั้นฉันและเธอ ภาพยนตร์แนวโรแมนติกคอมเมดี้จากค่าย A24 เรื่องราวความรักระหว่างเชฟดาวรุ่งกับหนุ่มที่เพิ่งหย่าร้างกับภรรยา โดย We Live in Time เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 11 ตุลาคม ใช้ทุนสร้างไป 20 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 28.7 ล้านเหรียญ เรื่องนี้ต้องทำให้ได้อย่างน้อยสักประมาณ 40 ล้านเหรียญถึงจะคุ้มทุนนะครับ ซึ่งรายได้ตอนนี้ก็ยังถือว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงอยู่ครับ ไปต่อกับเรื่องนี้ครับกับ Terrifier 3 ภาพยนตร์แนว Horror Thriller เรท 20 บวก ที่ยังคงกลับมาพร้อมกับความโหดแบบเลือดสาดเช่นเคย โดย Terrifier 3 เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 11 ตุลาคม ใช้ทุนสร้างไปเพียงแค่ 2 ล้านเหรียญเท่านั้นครับ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 85.2 ล้านเหรียญ เรื่องนี้เป็นหนังทุนต่ำกำไรดีดีครับ ได้กำไรไปหลายเท่าเลยทีเดียว ดูแล้วยังไงก็น่าจะสร้างต่อเลยครับเรื่องนี้ ส่วนเรื่องนี้รายได้ก็ยังขยับขึ้นเรื่อยๆอยู่นะครับกับ The Wild Robot หุ่นยนต์ผจญภัยในป่ากว้าง ภาพยนตร์แอนิเมชันแนวผจญภัยคอมเมดี้จากค่าย DreamWorks และ Universal Pictures เรื่องราวความวุ่นวายของหุ่นยนต์ที่ไปติดอยู่บนเกาะร้าง โดย The Wild Robot เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 27 กันยายน ใช้ทุนสร้างไป 78 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 308.4 ล้านเหรียญครับ โอ้ ในที่สุดก็ทะลุ 300 ล้านเหรียญเรียบร้อยแล้วนะครับ The Wild Robot ส่วนเรื่องนี้ก็น่าจะได้ข้อสรุปแล้วนะครับกับ Transformers One ผลงานภาพยนตร์แอนิเมชันจากค่าย Paramount Picture ที่สร้างขึ้นจากของเล่นสุดฮิตจากค่าย Hasbro โดย Transformers One เข้าฉายในอเมริกามาตั้งแต่วันที่ 20 กันยายนแล้วนะครับ ใช้ทุนสร้างไป 75 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 128.8 ล้านเหรียญครับ เรื่องนี้ต้องทำให้ได้อย่างน้อยสักประมาณ 150 ล้านเหรียญถึงจะคุ้มทุน ซึ่งจริงๆมันก็ใกล้แล้วนะครับ แต่ว่ารายได้มันหยุดแล้วดิฮะตอนนี้สัปดาห์ล่าสุดเก็บเพิ่มมาได้แค่ 100,000 เหรียญเท่านั้นเองครับ ไปต่อกันกับเรื่องนี้ครับกับ The Substance สวยสลับร่าง ภาพยนตร์แนวดราม่า horror เจ้าของรางวัลบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยมจากเทศกาลหนังเมืองคานปี 2024 โดย The Substance เข้าฉายในสหราชอาณาจักรไปเมื่อวันที่ 20 กันยายน ใช้ทุนสร้างไป 17.5 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 51.4 ล้านเหรียญ เรื่องนี้รายได้อาจจะไม่เปรี้ยงป้างมากนะครับ แต่ก็ถือว่ายังอยู่ในจุดที่ได้กำไรแล้วครับ ไปดูกลุ่มหนังฟอร์มยักษ์กันบ้างครับ เริ่มจากเรื่องนี้ฮะ Joker Folie à Deux หนังโจ๊กเกอร์ภาคที่ 2 ครับ ภาพยนตร์ musical ดราม่าจากค่าย DC และ Warner Brothers กับเรื่องราวชีวิตและความรักอันแสนพังพินาศของอาร์เธอร์เฟล็กโดย Joker Folie à Deux เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 4 ตุลาคม ใช้ทุนสร้างไป 190 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 206.4 ล้านเหรียญ โจ๊กเกอร์แฟนๆ ก็คงต้องทำใจแล้วนะครับภาคนี้เพราะว่ารายได้มันห่างจากจุดที่จะคุ้มทุนเยอะมากๆครับ แถมรายได้ตอนนี้ก็แทบจะไม่ขยับแล้วฮะสัปดาห์ล่าสุดเก็บเพิ่มมาได้แค่เพียง 2 ล้านเหรียญเท่านั้นเองครับ ส่วนแฟนๆ เรื่องนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับกับ Venom The Last Dance มหาศึกอสูรอหังการ การกลับมาอีกครั้งของแอนตี้ฮีโร่สายพันธุ์ซิมบิโอตจากค่าย Sony Picture กับบทสรุปไตรภาคและการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของ Venom โดย Venom The Last Dance เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม ใช้ทุนสร้างไป 120 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 436.1 ล้านเหรียญ Venom เนี่ยหนังคุ้มทุนตั้งแต่สัปดาห์ที่ 2 ที่เข้าฉายแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ว่าจะเก็บกำไรไปได้มากขนาดไหนครับ ไปต่อกันกับเรื่องนี้ครับกับ Red One ภาพยนตร์แอคชั่นผจญภัยคอมเมดี้จากค่าย MGM และ Warner Brothers กับเรื่องราวภารกิจการกอบกู้และปกป้องวันคริสต์มาส โดย Red One เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน ใช้ทุนสร้างไป 200-250 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 84 ล้านเหรียญ Red One เนี่ยสัปดาห์นี้เข้าฉายในอเมริกาและก็จีนด้วยนะครับรายได้ก็ขยับขึ้นมาพอสมควรครับ แต่ว่าก็อย่างที่เห็นครับ เรื่องนี้ใช้ทุนสร้างไปสูงมากๆครับ ต้องทำให้ได้อย่างน้อยสักประมาณนู่นครับ 500 ล้านเหรียญนะครับถึงจะคุ้มทุน ดูแล้วสถานการณ์ค่อนข้างลำบากเลยทีเดียวครับสำหรับ Red One ไปต่อกันกับภาพยนตร์ที่มาแรงที่สุดในสัปดาห์นี้ครับกับ Gladiator 2 นักรบผู้กล้าผ่าแผ่นดินทรราช 2 การกลับมาอีกครั้งของภาพยนตร์แนวแอคชั่นดราม่าจากค่าย Paramount Picture กับเรื่องราวการเมืองโรมันและการต่อสู้ครั้งใหม่ในสังเวียนโคลอสเซียม Gladiator 2 เนี่ยบ้านเราถือว่าอยู่ในกลุ่มประเทศที่ได้ฉายก่อนนะครับ ส่วนในอเมริกาเนี่ยจะฉายในวันที่ 22 พฤศจิกายนนี้ครับ ซึ่งเรื่องนี้ใช้ทุนสร้างไป 210 ล้านเหรียญครับ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 87 ล้านเหรียญก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเรื่องนี้ยังไม่ได้เข้าฉายในอเมริกาครับ ดังนั้นรายได้เนี่ยก็อาจจะดูน้อยอยู่ครับ ต้องรอติดตามสัปดาห์หน้าดูนะครับว่าหลังจากที่ Gladiator 2 เข้าฉายในอเมริกาแล้วเนี่ยรายได้จะขยับขึ้นได้มากขนาดไหนครับ เอาละครับกลับมาดูรายได้ภาพยนตร์ไทยบ้านเรากันบ้างครับเริ่มจากภาพยนตร์เข้าฉายใหม่เรื่องมาลีภาพยนตร์แนว horror เรื่องราวความสยองขวัญและอาถรรพ์ของผีนางรำโดยภาพยนตร์นี้เข้าฉายไปเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายนปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วประมาณ 1 ล้านบาท ภาพยนตร์เรื่องวัยเป้งนักเลงขาสั้น 2 ภาพยนตร์แนวแอคชั่นดราม่าจากค่าย M Studio ที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ 23 ตุลาคมปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วประมาณ 27 ล้านบาท ภาพยนตร์เรื่องธี่หยด 2 ภาพยนตร์แนวแอคชั่นฮอร์เรอร์จากค่าย M Studio และช่อง 3 ที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ 10 ตุลาคมโดยภาพยนตร์เรื่องนี้ใช้ทุนสร้างไปประมาณ 100 ล้านบาทปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วประมาณ 763 ล้านบาท เอาละครับและนี่ก็คือทั้งหมดของการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ณวันที่ 18 พฤศจิกายน 2024 ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมตูนธนกฤษจากช่อง film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนังขอลาไปก่อนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนก็กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง